การเข้าเรียนออนไลน์ผ่านระบบ mis สำหรับนักศึกษา เข้าเว็บไซต์ mis.pkru.ac.th กรอกชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านเพื่อเข้าสู่ระบบ นักศึกษาจะใช้ชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านเดียวกับระบบบริการการศึกษา REG เช่น ชื่อผู้ใช้ 6210677107 รหัสผ่าน 1234 คลิก Login ระบบจะแสดงหน้าจอข้อมูลพื้นฐาน ซึ่งมีรายละเอียดตารางเรียนของนักศึกษา คือรหัสวิชา รายวิชา หน่วยกิต และชื่ออาจารย์ผู้สอน นักศึกษาสามารถคลิกปุ่มรายละเอียดเพื่อดูตารางเรียนออนไลน์ในวิชานั้นๆได้ ระบบจะแสดงลิงก์เรียนออนไลน์ ซึ่งอาจารย์ผู้สอนเป็นผู้กรอกข้อมูลไว้ คลิกลิงก์เรียนออนไลน์เพื่อเข้าเรียนออนไลน์ได้ทันที